ฝากติดตามช่างตีหลักหกด้วยนะครับ แล้วทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ไปดูคลิปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้อมาเปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ถามบ่มีกะสร้างบ่มั่งกะหาขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง มืออื่นสิเป็นจังใดก็ตาม น้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
กระทืบไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่างตียังไม่ว่างลงเลยครับ ลงแต่คลิปมันนานมากเลย คลิปนี้ถ่ายไว้นานแล้วครับ ไป subscribe ด้วยนะครับ
เมื่อยเด้แต่ละมือแห่งสิบืนสิสู้ก็บ่มี ถึกปัญหาความจนหนี้สินกดขี่อยากสิหนีไปไกลแสนไกลก็จนปัญญา ก็ย้อนว่ายังมีมือสองตีนก็ยังไหวยังมีใจให้กัดฟันสู้
การถ่ายคลิปครับ นี่ครับ ดูพี่กุ้งครับ <laughs> คลิปนี้สั้นๆครับ เอาไว้ขึ้นเวลาตั้งติดตัดต่อคลิปครับ โอเคครับ <laughs> ไปพาไปดูเสียหนูปะ <laughs> ร้อนครับ อาชีพถ่าย YouTube เนี่ย ร้อนมากเลยครับ แบบนี้ร้อน อย่าอย่าออกไปไหนนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวถ้าหน้าไปถึงโค้งงูนั่งเดี๋ยวจะติดตามไปวันนี้ ทั้งตีอยู่ทั้งวันครับ ทั้งวันมากครับวันนี้ ทั้งวันจนไม่มีงานทำอ่ะ <laughs> อ๋อ มันเป็นดิน ดินเก่ามั้ง ทุกคนรู้ไหมว่าก่อรุ่นนี้รุ่นอะไร คอมเมนต์มาทาง YouTube ช่างตีหน่อย <laughs> เนี่ยรุ่นนี้รุ่นอะไรโคมัสุไหม แล้วถามลุงติ๊ด ฝากติดตามทีมงานนี่ครับทีมงานลุงหนูด้วยครับ ทีมงานนี้ครับ <laughs> ลุงหนูสวัสดีครับ
ตอนนี้เคลียร์เคลียร์ขยะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเขี่ยขยะยังไงครับ ไปเอาค่าแรงก่อน ไปไหนครับไปไหน ลองลองค่าแรงเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกัน ถ่ายมุมนี้ได้ไหมล่ะ น่าจะได้อยู่นะ เอาแต่ว่าวิดีโอนี้ตั้งตีขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะเอาค่าแรงอ่ะ นี่หน้าแบบนี้นะ เนี่ยค่าแรง <laughs> โอเคครับผม